อาหารของแต่ละประเทศก็มีเสน่ห์ในแบบของตนเองคำนี้รู้สึกว่าใช้กันบ่อย เรื่องนี้มันเริ่มมาจากชาวต่างชาติครับเขาก็สงสัยนะครับว่ากัมพูชาอยู่ใกล้ประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงเรื่องของอาหารริมทางสตรีทฟู้ดและเมนูอาหารที่หลากหลายไปทั่วโลกไทยฟู้ดโด่งดังไปทั่วโลก แต่ทำไมพอเป็นที่กัมพูชาทั้งๆที่อยู่ใกล้กันมากๆ อิทธิพลทางด้านของอาหารก็น่าจะส่งผลต่อกันได้ และก็น่าจะโด่งดังไปพร้อมๆกันได้ แต่การพูดถึงหรือความตื่นเต้นในเรื่องของอาหารในกัมพูชากลับไม่ค่อยมีพูดถึงในระดับโลกเลย เรื่องนี้นะครับก็มีทั้งความเห็นของต่างชาติคนอื่นนะครับก็เข้ามาวิเคราะห์ถึงสาเหตุ บางคนก็บอกว่าเป็นแค่เรื่องของชื่อเสียงทางด้านการท่องเที่ยวก็ทำให้อาหารไทยโด่งดังได้มากกว่า ในขณะที่ความเห็นของชาวกัมพูชาจะว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้มาดูกันไปทีละความเห็นกันเลยครับ ผมเริ่มไปที่ความเห็นของต่างชาติที่เข้ามาตอบกลับก่อนเลยแล้วกันนะครับ ความเห็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือชื่อเสียงของประเทศไทย ส่งผลให้ไทยฟู้ดเป็นที่รู้จักได้ง่ายกว่า ผมได้รู้จักอาหารไทยหรือที่เรียกว่าไทยฟู้ดนั้น เป็นเพราะผมมีความสนใจพื้นฐานโดยบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอยู่แล้ว อย่างเช่นแหล่งท่องเที่ยวของพวกเขา ผมสนใจแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยมาก่อน แล้วจากนั้นผมก็สนใจอาหารไทยไปด้วย ในมุมกลับกันถ้าเป็นอาหารจากประเทศที่ผมไม่ได้สนใจมาก่อนเลย มันก็มีโอกาสที่ผมจะทำความรู้จักได้ยาก หรือบางทีผมอาจจะมองข้ามไปเลยสำหรับอาหารจากกัมพูชาก็คงเป็นอย่างนั้นด้วยเช่นกัน ผมเคยลองกินอาม็อก นั่นเป็นอาหารประจำชาติของกัมพูชา ก็ถือว่าอร่อยดีนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่มีปัจจัยที่เป็นส่วนเสริมที่ทำให้อาหารจะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ ขณะที่ความเห็นที่เข้ามาตอบกลับนะครับเป็นชาวต่างชาติอีกคนก็บอกนะครับว่า ผมรู้จักไทยฟู้ดก่อนที่จะรู้จักสถานที่ของประเทศไทยเลยซะด้วยซ้ำอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือเราเจอร้านอาหารไทยในต่างประเทศและหลาย ๆ ประเทศได้มากกว่า จนในยุคปัจจุบันมันเป็นที่สะดุดตาและเป็นที่สังเกตมากขึ้น ผมไม่แปลกใจเกี่ยวกับคำถามนี้นะ แล้วทำไมอาหารกัมพูชาถ้ามีความโดดเด่น พวกเขาต้องทำร้านอาหารกระจายออกไปทั่วโลกแล้วสิ แล้วก็คงจะดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ โดยจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาก็บอกนะครับว่า ปัจจัยก็คือมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้สิ ไทยเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะและผู้คนสามารถกระจายออกไปทำงานในประเทศต่างๆ ได้ ดังนั้นแปลว่าวัฒนธรรมในแบบอาหารของไทย เมนูอาหารในแบบของไทย มีโอกาสจะออกไปสู่สายตาชาวโลกได้มากกว่าอยู่แล้ว ผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็คล้ายๆกับอาหารจีนเลย การที่มีคนจีนกระจายออกไปทั่วโลก คนจีนใช้ชีวิตอยู่อาศัยอยู่ทั่วโลก นั่นก็ทำให้อาหารจีนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกด้วย ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เจออาหารจีนได้ทั้งนั้น ถ้ามองดูดีๆ ประเทศที่เล็กกว่า หรือแม้แต่การที่มีประชากรน้อยกว่า นั่นก็เป็นข้อเสียเปรียบในเรื่องของการที่จะทำให้บางสิ่ง นั้นโด่งดังขึ้นมาได้ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเมนูอาหารด้วยเช่นกัน คุณลองเปรียบเทียบกับสิงคโปร์ดูก็ได้ มีความเป็นไปได้แค่ไหนที่อาหารของสิงคโปร์จะโด่งดังไปมากกว่าไทยมันเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งทางฝั่งของชาวต่างชาตินะครับเข้ามาตอบกลับว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวกันแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่ในมุมที่ไม่เกี่ยวกันเลยก็มีเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าเมนูของสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ที่เรียกชื่อว่าสิงคโปร์ ซึ่งแสดงออกให้เห็นว่านั่นคือต้นตำรับในแบบของสิงคโปร์ ซึ่งชาวกัมพูชานะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่านั่นนะคุณเข้าใจผิดแล้วนะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ไม่ได้เริ่มต้นหรือมีจุดกำเนิดมาจากสิงคโปร์เอง ผมคิดว่านั่นเป็นหนึ่งในเมนูอาหารจากจีนซะด้วยซ้ำแรงบันดาลใจในการทำข้าวมันไก่แบบนั้นน่าจะมาจากในมณฑลไหหนาน ซึ่งนั่นไม่น่าจะเรียกว่าเป็นต้นตำรับได้ อย่างไรก็ตามเวลาที่ผมเห็นชาวต่างชาติมาที่กัมพูชา ผมก็เห็นชาวต่างชาติทานอาหารท้องถิ่นกัมพูชาอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นลกลัก นมบันจอก ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ แต่ละชื่อที่เขาพูดมานะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารท้องถิ่นในกัมพูชานั่นเอง เขาก็บอกว่าเขาสังเกตว่าชาวต่างชาตินะครับก็ทานอาหารท้องถิ่นกัมพูชาด้วยเช่นกัน แต่ประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับ คนนี้นะครับก็วิเคราะห์นะครับว่า แต่ในสายตาชาวต่างชาติถ้ามองจากการทานอาหาร พวกเขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างจากที่เมืองไทยมากนัก เพราะด้วยความที่วิธีการปรุงวิธีการทำอาจจะคล้ายๆกับที่เมืองไทย ในบางเมนูพวกเขาก็เลยไม่ได้มาโฟกัสว่านี่คืออาหารกัมพูชา ก็เลยไม่ได้เกิดการจดจำนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นนะ อย่างเช่นเมนูนี้นะครับเขาก็ยกตัวอย่างที่เขาพูดไปก่อนหน้านั้นนะเป็นเมนูที่เป็นผัดเนื้อนะครับหรือไม่ก็ผัดหมู แล้วก็ไปผัดกับซอสพริกไทยดำอะไรประมาณนั้น กินกับพวกข้าวสวยกินกับไข่ดาวด้วยนะ ซึ่งเขาก็บอกนะครับว่าต่างชาติก็อาจจะเข้าใจได้ว่านี่ก็คงจะคล้ายๆกับอาหารไทยก็เป็นสไตล์ไทยฟู้ดอะไรแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงคุณอาจจะเคยลองทานอาหารกัมพูชาไปแล้วก็เป็นได้ ซึ่งผมคิดว่าชาวต่างชาติอาจจะเกิดความสับสนได้เมื่อเห็นอาหารจานหลักในแบบเมนูสไตล์กัมพูชา ซึ่งก็มีความเห็นถัดมานะครับเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าประเด็นก็คือเมนูอาหารไทยเนี่ยค่อนข้างจะกว้างมากๆ จนเรียกได้ว่าแบบนั้นแบบนี้ก็เป็นอาหารไทยไปหมด อย่างเช่นเมนูปูผัดกระเทียม ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆอยู่ที่สีหนุวิลแต่ก็กลายเป็นว่าที่เมืองไทยก็มีเมนูในลักษณะคล้ายๆกันตามร้านอาหารริมทะเลด้วยเช่นกัน ผมเชื่อว่าในสายตาชาวต่างชาติ พวกเขามองแค่ว่านั่นคือปูผัดกระเทียม พวกเขาไม่ได้สนใจเลยว่าเมนูนั้นมีชื่อเรียกว่าอะไร แล้วก็ปรากฏว่าสามารถเจอได้ในทั้งสองประเทศด้วยเช่นกัน จุดด้อยอย่างหนึ่งของอาหารกัมพูชาอาจจะเกิดจากการที่เราไม่สามารถที่จะทำให้ชาวต่างชาติจำชื่อหลักๆของเมนูของเราได้หรือไม่นั่นแหละคือประเด็นสำคัญเลย ทีนี้ปัญหาหนึ่งก็คืออาหารไทยพอเป็นอาหารไทย ต่างชาติมักจะพูดจนจำได้ขึ้นใจเลย ผมก็ไม่คิดว่าชื่อเรียกของเรามันจะเรียกยากกว่าไทยอะไรขนาดนั้นนะ แต่เห็นได้ชัดว่าชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวมักจะจำชื่อของต้มยำกุ้งผัดไทย ผัดกะเพราได้โดยที่พวกเขายังไม่เคยลองทานเลยซะด้วยซ้ำแต่สิ่งเหล่านี้มันอยู่ในหูเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่คุ้นหู แล้วก็สามารถพูดขึ้นมาได้เลย ตรงกันข้ามพอลองมาทานอาหารที่กัมพูชาต่อให้เป็นเมนูในแบบของท้องถิ่น บางทีชื่อเรียกอาจจะทำให้พวกเขาจำไม่ค่อยได้ทั้งที่ก็เคยลองทานไปแล้ว แต่ถึงกระนั้นจะบอกว่าอาหารในกัมพูชาไม่โดดเด่นก็ไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าหลายๆ คนมักจะเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศไทยอยู่ ซึ่งถ้าหากมองดูดีๆ ก็อย่างที่ว่าไปชาวต่างชาติพูดได้อย่างถูกต้อง ประเทศไทยมีส่วนเสริมไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารที่ดัง แต่เหมือนส่วนต่างๆ ช่วยผลักดันทำให้ชื่อเสียงของอาหารเป็นที่รู้จักไปด้วยจากการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงไหนจะเรื่องของการส่งเสริมการทำการตลาด ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ประเทศไทยลงทุนได้มากกว่าอยู่แล้ว ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าถ้าคุณไม่ยกเรื่องของเงินทุนเพียงอย่างเดียวมาพูดถึงนะ ผมรู้สึกได้เลยว่าประเทศไทยจะส่งเสริมและพัฒนาเรื่องของสตรีทฟู้ดมากกว่า เรื่องนี้จะบอกว่ามันเกี่ยวกับเงินทุนอย่างเดียวก็คงจะไม่ใช่ แต่ประเทศไทยเอาจริงเอาจังมากๆเลย แล้วก็มีโซนสตรีทฟู้ดเยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมด เอาแค่ในกรุงเทพนี่ก็น่าจะมากกว่ากัมพูชาทั้งหมดเลยซะด้วยซ้ำนะ หากมองดูดีๆผมกลับคิดว่าเป็นความตั้งใจเลยซะด้วยซ้ำว่าพวกเขาต้องการจะสร้างเมืองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดหมายปลายทางที่มาเพื่อลิ้มลองอาหารริมทางโดยตรงโดยเฉพาะ ถ้าว่ากันตามตรงในส่วนของสตรีทฟู้ดอาหารริมทาง ที่กัมพูชาไม่ได้ส่งเสริมหรือว่าพัฒนากันอย่างเป็นจริงเป็นจังมาเป็นอาหารริมทางหรือว่าร้านอาหารในแบบท้องถิ่นอย่างแท้จริง แต่ของไทยเนี่ยเรียกได้ว่าพวกเขาตั้งใจที่จะทำให้สตรีทฟู้ดเป็นจุดสนใจของการมาเที่ยวไทยไปด้วยเลยทีเดียว นั่นแหละคือความแตกต่าง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาวิเคราะห์นะครับว่า แต่ถ้าชื่อเสียงเดิมของเมนูอาหารไม่ได้โด่งดังอยู่แล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะ อย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้าได้บอกเอาไว้เลยว่า คนจะนึกถึงต้มยำกุ้ง นึกถึงผัดกะเพรา นึกถึงผัดไทย โดยที่พวกเขายังไม่ได้ลองชิมเลย ซึ่งนั่นคือชื่อเสียงดั้งเดิมที่มีอยู่เป็นพื้นฐานเดิม อย่างไรก็ตามต่อให้กัมพูชาพัฒนาและส่งเสริมกันอย่างเป็นจริงเป็นจังในการจะทำสตรีทฟู้ดให้โด่งดัง แต่ชื่อเสียงของอาหารที่จะดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาแหละ มันไม่ได้มีแบบไทยหรอกนะ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า อาหารไทยได้รับการยอมรับได้อย่างทุกวันนี้ เพราะถูกส่งออกไปทั่วโลก ผมไม่รู้หรอกนะว่าพวกเขาใช้วิธีไหนบ้าง แต่มีคนไทยออกไปใช้ชีวิตอยู่มากมายทั่วโลกเลย นั่นก็เลยส่งผลให้คนได้รู้จักกับร้านอาหารไทยมากกว่า ได้รู้จักเมนูอาหารไทย สุดท้ายพวกเขาก็มาที่เมืองไทยในที่สุด คอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งครับบอกว่าคุณจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียวนะ ปัจจัยหนึ่งที่เริ่มต้นแรกๆเลย ผมไม่เชื่อว่ามันเริ่มจากร้านอาหารไทยซะด้วยซ้ำแต่มันเริ่มจากการที่มีการขายเมนูอาหารไทย แล้วก็พบว่าขายได้จริง ในร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารนานาชาติ และจากนั้นคนก็ค่อยๆสนใจมาเรื่อยๆว่านั่นคือเมนูอาหารอะไร และจากนั้นถึงถูกขยายออกมาจนกลายเป็นร้านอาหารไทยอย่างแพร่หลายจนในยุคปัจจุบัน แต่เรื่องนี้เองถ้าเป็นกัมพูชาจะมาทำในตอนนี้ก็คงจะไม่สามารถที่จะทำให้วัฒนธรรมอาหารนั้นโด่งดังแบบไทย แบบเท่าเทียมกันได้ระดับเดียวกันได้ มันคงทำไม่ได้แล้ว เพราะประเทศไทยทำมาก่อนหน้านั้นมานานมากๆ ในทางกลับกันนะ ผมกลับคิดว่าวัฒนธรรมอาหารของกัมพูชาไม่ได้มีการส่งออกมากนัก คือไม่ค่อยได้ส่งออกไปสู่สายตาชาวโลกเลย คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับครับบอกว่าที่หนักไปกว่านั้นก็คือ นักท่องเที่ยวมักจะเข้าใจผิดว่านั่นอาจจะเป็นอาหารไทยหรือไม่ นี่ถ้าพวกเขาได้ลองทานแล้วเราไม่บอกว่านี่คืออาหารกัมพูชา พวกเขาก็คงจะแยกไม่ออกจริงๆ ด้วยความที่วัตถุดิบและก็ส่วนประกอบในบางอย่างก็มีลักษณะคล้ายๆกันด้วยเผลอๆอาจจะใช้เครื่องปรุงยี่ห้อเดียวกันอีกต่างหาก โอ้โห อันนี้พูดแบบติดตลกนะครับว่าเผลอๆอาจจะใช้เครื่องปรุงยี่ห้อเดียวกันนะครับ หมายถึงว่าอาหารในท้องถิ่นแบบระดับบ้านๆเลยอะไรแบบนั้น คนนี้ก็เลยให้ความเห็นคล้ายๆกับคนอื่นๆนะครับว่ามันคงจะทำให้ต่างชาติสับสนได้นะ ถ้าไม่บอกว่านี่อาหารกัมพูชา ก็คงจะเข้าใจว่าก็คงเป็นอาหารในแถบนี้หรือไม่ก็อาหารทางฝั่งไทย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับบอกว่าแต่ก็มีหลากหลายเมนูนะที่ไม่ได้ปรุงเหมือนไทยเป๊ะๆหรือว่าคล้ายกันอะไรขนาดนั้นเขาก็พูดถึงเมนูชนิดหนึ่งนะครับซึ่งชื่อนี่อ่านยากมากเลยนะแต่เขาก็บรรยายให้เห็นนะครับว่าเมนูนี้ของเขาเนี่ยมันใส่อะไรบ้างนะครับเขาก็บอกว่าเป็นซุปเปรี้ยวนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ความเปรี้ยวในแบบกัมพูชาโดยเฉพาะและไม่เหมือนไทยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามมีการใส่มะเขือเทศลงในซุปด้วยมีขิงมีใบมะขามอ่อนซึ่งมองดูแล้วประเภทต้มยำของไทยอาจจะใส่ในลักษณะคล้ายกันแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทั้งหมด ซึ่งคนที่เข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมนะครับก็บอกว่าแต่คุณก็ต้องลองมองในสายตาชาวต่างชาติด้วยนะ คือพอชาวต่างชาติมองมาแค่พวกเขาเห็นว่ามีส่วนประกอบที่เป็นขิงอยู่ในซุปผมคิดว่าต่างชาติก็น่าจะเข้าใจว่ามันก็คงจะสไตล์คล้ายๆกับไทยนั่นแหละแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้น่าจะเข้าใจได้เพราะว่าประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันน่าจะมีวัฒนธรรมทางอาหารร่วมกันคือถ้าเป็นเรื่องอื่นนะอาจจะไปมาหาสู่กันยากกว่านี้แต่เรื่องของอาหารเนี่ยมันไปมาหาสู่กันง่ายอยู่แล้วเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำตามกันได้ง่ายสุดๆเลย ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่ามันเป็นอิทธิพลทางอาหารในระดับภูมิภาคต่างหาก แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยสร้างเอกลักษณ์ในการที่จะใส่ความหลากหลายหลากหลายรสชาติในเมนูเมนูเดียว แต่ขณะที่อาหารกัมพูชาเอาจริงๆอาจจะไม่ได้ปรุงหลากหลายเท่าไทยเลยซะด้วยซ้ำนะและถ้าสังเกตตัวดีๆจะมีความเป็นต้นตำรับกว่าไม่ใช่ปรุงหลากหลายรสชาติแบบเมืองไทยในหลากหลายเมนูขนาดนั้น จบกันที่ความเห็นของชาวกัมพูชานะครับเดี๋ยวผมเอาความเห็นของต่างชาติบ้างดีกว่านะครับโดยต่างชาติที่เข้ามาแสดงความเห็นส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงนะครับเรื่องของปัจจัยที่ทำไมมันเป็นส่วนต่างที่ทำให้ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงกันมีแค่ประเทศเดียวที่ทำให้อาหารโด่งดังไปทั่วโลกได้มากกว่าดูน่าตื่นเต้นได้มากกว่าโดยต่างชาติอีกคนหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่า ส่วนหนึ่งที่ทำให้อาหารหรือว่าสตรีทฟู้ดที่เมืองไทยโด่งดังเป็นเพราะ พื้นฐานของวิถีชีวิตของผู้คนด้วยนะครับ เขาให้ความเห็นนะครับว่าสังเกตได้ง่ายเลยว่าคนไทยนั้นจะชอบที่จะทานอาหารนอกบ้านและเกิดสิ่งนี้ทั่วประเทศ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เมืองใดเมืองหนึ่งหรือเมืองหลักๆแต่กัมพูชาไม่ใช่ทั่วประเทศนะที่ทุกคนจะออกมากินข้าวนอกบ้านมานั่งทานอาหารริมทางแต่พอเป็นประเทศไทยนะเรียกได้ว่าทั่วประเทศได้เลยที่ทำอย่างนั้น มันก็เลยส่งเสริมภาพลักษณ์ให้ดูเป็นเมืองหรือเป็นประเทศสตรีทฟู้ดการทานอาหารริมทางที่เป็นจริงเป็นจังมากกว่าทีนี้ถ้ามองในมุมกลับกันก็จะเห็นว่าถ้ากัมพูชามีอาหารเมนูที่มีชื่อเสียงขึ้นมาแต่ในลักษณะของวิถีชีวิตอาจจะไม่ได้ดึงดูดให้อยากจะไปลองมากนักแต่พอเป็นประเทศไทยเมนูชื่อเสียงโด่งดังมีมากมายให้นึกถึงแค่นั้นไม่พอพอเห็นวิถีชีวิตแบบนั้นยิ่งดูน่าสนใจที่อยากจะไปเยือนและต้องการที่จะไปชิมรสชาติแบบต้นตำรับมากกว่าขณะที่ต่างชาติอีกคนครับบอกว่า คุณจะเชื่อไหมถ้าผมจะบอกนะว่าในกัมพูชานั้น ความปลอดภัยทางด้านของอาหารในเรื่องของสุขอนามัย เป็นเรื่องที่อาจจะจริงจังน้อยกว่าถ้าเทียบกับทางฝั่งไทย ในไทยมาตรฐานของอาหารริมทางดูเป็นมาตรฐานที่สูงกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สมบูรณ์แบบก็ตาม แต่สังเกตได้ว่าคนขายสตรีทฟู้ดพวกเขาปฏิบัติตามมาตรฐานที่มีเรื่องของสุขอนามัยมากกว่าอยู่ดี เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ในการปรุงอาหาร ที่เมืองไทยจะมีการสวมถุงมือ หรือไม่ก็สวมหมวกในการทำอาหาร ไม่ได้ต่างอะไรจากการอยู่ในร้านอาหารเลย ทั้งๆที่ขายอาหารริมทาง แต่ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญอาจจะเป็นเพราะทางเลือกร้านอาหารที่เยอะด้วย ถ้าเราไม่โอเคกับร้านหนึ่งเราสามารถเลือกร้านที่ตรงใจได้ โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขอนามัย แต่พอเป็นที่กัมพูชา เราอาจจะไม่มีทางเลือกของร้านอาหารมากนัก โดยจำนวนของร้านที่น้อยกว่าด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับวิเคราะห์ว่าโครงสร้างพื้นฐานสำคัญต่อการเติบโตของสตรีทฟู้ดมากๆ คุณดูที่กัมพูชาถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่ ออกไปนอกเมืองใครจะไปขายสตรีทฟู้ดกันล่ะมันทำแทบจะไม่ได้เลย รถจะผ่านสักคันนี้ก็ต้องรอไปกี่นาที แต่ดูที่ประเทศไทยสิ ถนนนั้นมีกระจายออกไปทั่วประเทศ เมืองใหญ่มีกระจายออกไปทั่วประเทศ มีรถวิ่งผ่านไปมามากมายอยู่เต็มไปหมด โครงสร้างพื้นฐานที่ดีทำให้สตรีทฟู้ดเติบโตได้ มันทำให้มีรถผ่านไปมามากมายเต็มไปหมดเลย แล้วก็ทำให้ร้านอาหารที่อยู่ข้างทางก็เข้าถึงได้ง่ายด้วย แต่พอเป็นที่กัมพูชาวิถีชีวิตของผู้คนนั้นแตกต่างออกไป ถ้าคุณดูดีๆ คือโดยพื้นฐานแล้วโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้เอื้อให้กับการขายอาหารริมทางอย่างแพร่หลายอะไรมากนัก มันไม่ได้เอื้ออำนวยความสะดวกให้สามารถที่จะตั้งร้านขายได้เลย แต่คุณดูที่เมืองไทยสิ ไม่ว่าตรงไหนถนนในมุมไหนของตัวเมืองก็เป็นทำเลในการที่จะขายอาหารริมทางได้ทั้งนั้นเลย ซึ่งก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบแบบติดตลกนะครับ ก็บอกว่าคุณกำลังจะบอกว่าฟุตบาทหรือว่าทางเท้าที่เมืองไทยมีเยอะกว่าใช่หรือไม่ พอมีทางเท้าเยอะขึ้นก็ทำให้สามารถตั้งร้านขายได้เยอะขึ้น อันนี้ก็เหมือนกับพูดแบบตลกลายนิดนึงนะครับ ก็คือมีทางเท้าเยอะก็ทำให้เปิดร้านกันได้เยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นในมุมต่างชาติเขานะครับ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าความเป็นเมืองใหญ่สำคัญต่อสตรีทฟู้ดมากๆ คือถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่หรือเมืองที่ประชากรน้อย มันก็ไม่สามารถจะมีจำนวนร้านอาหารที่เยอะได้ อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นวิถีชีวิตของผู้คนที่ประเทศไทยด้วย คนไทยน่าจะมีกำลังซื้อที่สูงกว่า นั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตนะ คนไทยสามารถมาทานอาหารนอกบ้านได้ทุกวัน เอาแค่เฉพาะคนในท้องถิ่นนั้นก็ขายได้เยอะแยะมากมายแล้ว ไหนจะนักท่องเที่ยวที่เยอะกว่าด้วย ก็เลยยิ่งส่งผลให้ยิ่งเติบโตไปกันใหญ่ ในเรื่องของวัฒนธรรมทานอาหารริมทาง ในตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะ ที่มีคนบอกว่าที่ประเทศไทยผู้คนนั้นทานอาหารนอกบ้านกันทุกวันเลย และพวกเขาทำได้แบบนั้นตั้งแต่เช้าเที่ยงเย็นในทุกๆ มื้อที่ทาน แต่พอมาเห็นของจริงก็พบว่ามันจริงซะยิ่งกว่าจริงซะอีก คนไทยแทบจะไม่ต้องซื้ออาหารแช่แข็งกันเลยทีเดียว ความเห็นทั้งหมดในวันนี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีทั้งของชาวกัมพูชาเพื่อนบ้านเรานะครับ แล้วก็ทางฝั่งของต่างชาตินักท่องเที่ยวที่แสดงความเห็นในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ และท่านผู้ชมนะครับคิดอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อ จะมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับมาเล่ากันต่อในคลิปถัดไปวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับ